มาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะ ไปที่ทนายตั้มคุณผู้ชม โพสต์ข้อความเดือดลง Facebook เลยนะคะ หลังจากที่เข้าไปช่วยเหลือผู้เสียหายที่ถูกนายปริญลวนลามแล้วก็ขืนใจ แต่ปรากฏว่ามีผู้เสียหายคนหนึ่งมาบอกว่าขอได้ไหม ก็ให้ลบโพสต์ ทนายตั้มเดือดเลยนะคะ โพสต์ใน Facebook เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็บอกว่าถ้าใจไม่ถึงใจไม่อยากจะสู้เนี่ยอย่ามาขอความช่วยเหลือพูดแบบนี้เลยนะคะ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะ ระบุบอกว่าถ้าใครมาขอให้ผมช่วยทำคดีอะไร แล้วผมขออนุญาตนำลงเรื่องเพจแล้วเป็นคดีดังขึ้นมา อยู่ดีๆมาขอให้ลบเนี่ยหรือว่าดัดแปลงข้อมูลเพื่อเอาตัวรอด ผมไม่ทำนะครับ ทนายตั้มก็ยังไปตอบคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ โดยระบุบอกว่า หาว่าผมถ่ายรูปโดยไม่อนุญาต วันนั้นเนี่ยผมไปคนเดียวผมให้พนักงานในร้านถ่ายรูปให้ ผมยังเดินไปหามุมกล้องให้กับน้องพนักงานอยู่เลย แถมบอกน้องว่าให้จับผมหน่อย ข้างหลังมันดูกระเซาะกระเซิง แม่มาพูดแบบนี้ผมเสียนะครับ ผู้เสียหายทุกคนก่อนจะทำอะไร ผมขออนุญาตทุกครั้ง แม้แต่เรื่องเล็กน้อย ผมป้องกันแค่ไหนพี่ๆนักข่าว ลองถามผู้เสียหายที่ไม่มีปัญหาทั้ง 14 คนดูแล้วกัน แล้วจะทราบความจริงครับนี่พูดแบบนี้
ครับ ส่วนประเด็นที่ทนายตั้มอ้างว่ามีนายตำรวจยศพลตำรวจตรีเข้ามาพยายามแทรกแซงคดีนั้นเรื่องนี้ทางตำรวจออกมาพูดแล้วนะครับพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าตำรวจนายนี้เนี่ยเป็นข้าราชการบำนาญเกษียณราชการไปแล้วเป็นคนที่ฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยเคารพนับถือและรู้จักกันมานาน จึงได้สอบถามเรื่องข้อกฎหมายด้วย แต่ยืนยันว่าอดีตตำรวจนายนี้ไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกับคดีไม่เคยแม้แต่ติดต่อพนักงานสอบสวนเข้ามา โดยฝ่ายผู้เสียหายยังคงเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจยังไม่กลับคำให้การหรือว่าถอนแจ้งความเพียงแต่ต้องการความเป็นส่วนตัวเชื่อว่าทนายตั้มอาจจะเข้าใจผิดตำรวจก็ชี้แจงแบบนี้นะว่าไปตรวจแล้วไอ้นายตำรวจที่เป็นอดีตตำรวจยศพลตำรวจตรีเนี่ยไม่ได้แทรกแซงคดี
ค่ะ ทีนี้พลตำรวจตรีไตรรงค์ก็ยังย้ำด้วยนะคะ บอกว่าคดีนี้ผบ.ตร.กำชับให้ทำงานด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ที่สำคัญต้องรวดเร็วแล้วก็รอบคอบ โดยคดีแรกที่รับไว้จะปิดสำนวนได้ในเวลาไม่นาน เพียงแต่รอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ แล้วก็การพิมพ์ลายนิ้วมือของผู้ต้องหาโดยในสัปดาห์หน้าค่ะจะมีความคืบหน้าในการขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
ครับ
เป็นคดีที่มีผู้เสียหายเยอะทีเดียวนะ
จนถึงตอนนี้18รายแล้ว
ค่ะ
นะครับ